อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะคะสำหรับวันนี้นะคะ เรามาพบกันกับคุณครูเปิ้ลในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะคะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นะคะ โดยในวันนี้เราจะเข้าสู่บทเรียน หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 การสร้างเสริมสุขภาพ และในวันนี้นะคะ เราจะเข้าสู่บทที่ 1 เรื่องสุขภาพของเราค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะคะ ให้ลูกๆดูภาพดังต่อไปนี้ก่อนนะคะ และเรามาช่วยกันตอบคำถามจากภาพที่เราเห็นดังนี้นะคะ นักเรียนเห็นไหมคะว่า เด็กสองคนนี้นะคะ มีความแตกต่างกันอย่างไรนะคะ ดูเด็กคนที่หนึ่งเลยนะคะ นั่นก็คือเด็กชายโต้งนะคะ เด็กชายโต้งก็คือเด็กคนที่ใส่เสื้อลายสีฟ้า ลูกๆเห็นไหมคะว่าเด็กชายโต้งมีลักษณะอย่างไรเอ่ย สะอาดใช่ไหมคะ แต่งกายสะอาดเรียบร้อยนะคะ ต่อไปเด็กที่ยืนข้างๆเด็กชายโต้งก็คือเด็กชายต๋อย ลูกๆเห็นไหมคะว่า สภาพของเด็กชายต๋อย เสื้อผ้าผมเผ้านะคะ มีความสะอาดไหมเอ่ย นะคะ ไม่สะอาดนะคะ ลูกๆตอบคำถามคุณครูเลยนะคะ ข้อที่ 1 จากภาพนักเรียนคิดว่าเด็กคนใดดูแลสุขภาพความสะอาดของร่างกาย ลูกๆคิดว่าเด็กคนไหนเอ่ย เด็กชายโต้งหรือเด็กชายต่อยคะ เก่งมากเลยนะคะ เด็กชายโต้งนะคะ เด็กชายโต้งเป็นคนที่ดูแลรักษาความสะอาดของร่างกายนะคะ ต่อไปในข้อที่ 2 นักเรียนคิดว่า นักเรียนอยากเป็นเด็กคนใด เพราะอะไรเอ่ย ถูกต้องแล้วนะคะ เราจะต้อง เป็น เหมือนเด็กชายโต้งนั่นเองนะคะ เพราะอะไรคะ เพราะเด็กชายโต้งนะคะ ดูแลรักษาความสะอาดของร่างกายนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูการปฏิบัติตนตามสุขบัญญัติแห่งชาติกันนะคะ สุขบัญญัติแห่งชาติก็คือข้อกำหนดที่เด็ก เยาวชน และประชาชนทั่วไป ควรปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอนะคะ จนให้เกิดเป็นกิจนิสัย เพื่อให้เกิดพฤติกรรมที่ดี อันจะนำไปสู่การมีสุขภาพที่ดี ทั้งร่างกาย จิตใจ และสังคมนะคะ ซึ่งสุขบัญญัติแห่งชาตินะคะ จะมีอยู่ทั้งหมด 10 ข้อด้วยกันนะคะ ข้อที่ 1 การดูแลรักษาร่างกายและของใช้ให้สะอาดนะคะ นั่นก็คือการอาบน้ำนะคะ ซึ่งเราจะต้องอาบน้ำอย่างน้อยวันละ2ครั้ง การดูแลรักษาสิ่งของเครื่องใช้นะคะ ซึ่งในแต่ละวันเราจะต้องนำสิ่งของเครื่องใช้นะคะ ที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน เช่นเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายนะคะ ต่างๆ เราควรจะดูแลรักษาความสะอาดของเครื่องใช้เหล่านี้นะคะ เพื่อป้องกันเชื้อโรคนั่นเองนะคะ และการดูแลรักษาห้องสุขาหรือห้องน้ำนั่นเองนะคะ เพื่อจะช่วยป้องกันในการแพร่เชื้อโรคนะคะ โดยเราจะต้องทำความสะอาดห้องน้ำให้สะอาดอยู่เสมอนะคะ และหลังขับถ่ายทุกครั้งเราจะต้องทำความสะอาดให้เรียบร้อย ไม่ทิ้งสิ่งของอื่นๆนะคะ และเวลาออกจากห้องน้ำเราจะต้องล้างมือให้สะอาดหลังจากขับถ่ายเสร็จแล้วทุกครั้งนะคะ สุขบัญญัติแห่งชาติข้อที่2 รักษาฟันให้แข็งแรง และแปรงฟันทุกวันอย่างถูกต้อง เพราะฟันนะคะมีหน้าที่กัดฉีกบดเคี้ยวอาหารนะคะ ถ้าเราไม่มีฟันจะทำให้เราไม่สามารถกัดหรือเคี้ยวอาหารได้ ดังนั้นนะคะ เราจึงต้องหมั่นดูแลรักษาฟันให้สะอาดและแข็งแรงอยู่เสมอนะคะ โดยจะมีวิธีการดูแลรักษาฟัน นั่นก็คือแปรงฟันให้สะอาดทั่วถึง ใช้ยาสีฟันที่มีฟลูออไรด์ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อฟัน รักษาและตรวจสุขภาพฟันกับทันตแพทย์อย่างน้อยปีละ2ครั้งนะคะ และสุดท้ายเราควรใช้ฟันให้ถูกหน้าที่นะคะ โดยในการแปรงฟันนะคะ เราควรแปรงฟันอย่างน้อยวันละ 2 ครั้งนะคะ ต่อไปข้อที่ 3 ล้างมือให้สะอาดก่อนกินอาหารและหลังการขับถ่าย โดยมือจะเป็นอวัยวะที่ใช้ทำกิจกรรมต่างๆ จึงทำให้เรามีโอกาสสัมผัสกับสิ่งสกปรกหรือเชื้อโรคได้ง่ายนะคะ ดังนั้นนะคะ ลูกๆจึงต้องรักษาความสะอาดของมือนะคะ นั่นก็คือล้างมือให้สะอาดด้วยสบู่อย่างถูกวิธีนะคะ ข้อที่ 4 กินอาหารสุกสะอาดปราศจากสารอันตราย และควรหลีกเลี่ยงอาหารรสจัดที่สีฉูดฉาด ข้อที่ 5 งดบุหรี่ สุรา สารเสพติด การพนัน และการสัมสอนทางเพศ ข้อที่ 6 สร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวให้อบอุ่น ข้อที่ 7 ป้องกันอุบัติภัยด้วยความไม่ประมาท ข้อที่ 8 ออกกำลังกายสม่ำเสมอและตรวจสุขภาพประจำปี ลูกๆอยู่บ้านออกกำลังกายกันหรือเปล่าเอ่ย นะคะ ต่อไปข้อที่ 9 ทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสอยู่เสมอ และข้อสุดท้ายข้อที่ 10 นะคะ เราควรมีสำนึก ต่อส่วนรวม และร่วมสร้างสรรค์สังคมนะคะ นั่นก็คืออะไรเอ่ย นั่นก็คือการช่วย เก็บขยะนะคะ หรือทิ้งขยะให้ถูกที่นะคะ เป็นการช่วยเหลือสังคมง่ายๆของตัวนักเรียนเองนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นกิจกรรมให้ลูกๆได้ทำกันในวันนี้นะคะ นั่นก็คือให้เราทำในหนังสือหน้า 63 นะคะ โดยคุณครูจะมีรูปภาพมาให้ทั้งหมด 4 ภาพด้วยกันนะคะ ให้เราดูภาพแล้วบอกว่า ภาพที่เราเห็นนะคะ ตรงกับหลักสุขบัญญัติแห่งชาติข้อใดนะคะ จากนั้นแสดงความคิดเห็น ว่าการปฏิบัติตามภาพมีประโยชน์อย่างไรนะคะ ให้เราบันทึกผลลงไปในช่องว่างเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างในการทำข้อที่ 1 กันเลยนะคะ ภาพข้อที่ 1 เราเห็นว่าเป็นภาพอะไรเอ่ย เป็นภาพ พ่อแม่ลูกกำลังเล่นเกมกันนะคะ เพราะฉะนั้นให้เราเขียน ในช่องว่างเลยนะคะว่าพ่อแม่ลูกเล่นเกมด้วยกันนะคะ ไปตรงกับสุขบัญญัติแห่งชาติข้อที่เท่าไหร่คะ การเล่นเกมด้วยกันนะคะทำให้ อะไรคะทำให้สร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวของเราให้อบอุ่นอยู่เสมอนะคะ นั่นก็คือจะต้องตรงกับสุขบัญญัติแห่งชาติข้อที่ 6 นะคะ ให้ลูกๆเขียนเลข 6 ลงไปเลยนะคะ ต่อไปนะคะ มีประโยชน์ดังนี้นะคะ ในการเล่นเกมด้วยกันพ่อแม่ลูกจะมีประโยชน์อะไรเอ่ย จะทำให้ครอบครัวของเราอบอุ่นนะคะ และสมาชิกในบ้านมีความสุขนะคะ เพราะฉะนั้นให้เราเขียนเลยว่า 1. ครอบครัวอบอุ่น 2. สมาชิกทุกคนมีความสุขนะคะต่อไปนะคะเหลืออีก 3 ข้อนะคะ ให้ลูกๆลองทำเองนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วนะคะ เช่นเคยนะคะ ให้ถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูในไลน์ส่วนตัวของคุณครูเปิ้ลนะคะ ย้ำนะคะ ส่งมาให้คุณครูในไลน์ส่วนตัวของคุณครูเปิ้ลนะคะ ก่อนที่เราจะจบการเรียนในคลิปนี้นะคะ คุณครูจะฝากเพลงสนุกๆนะคะ นั่นก็คือเพลงอาบน้ำนะคะ เพลงอาบน้ำตรงกับสุขบัญญัติแห่งชาติข้อที่เท่าไหร่เอ่ย เก่งมากเลยนะคะ ข้อที่ 1 นะคะ เดี๋ยวเราไปฟังเพลงอาบน้ำสนุกๆพร้อมกันเลยนะคะ และคุณครูก็ลาไปพร้อมกับเพลงนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ชั่วโมงต่อไปนะคะ
น้ำน้ำน้ำมาอาบน้ำ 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 อาบวันละ2 ครั้ง เย็นชื่นช่ำใจ ร่างกายก็จะได้สะอาด เชื้อโรคก็จะไม่กล้ำกลาย เนื้อตัวก็จะสบาย หอมหอมหอม เตรียมผ้าเช็ดตัว สบู่ที่เราชอบ เตรียมยาสระผมแปรงสีฟัน แล้วถอดชุ อาบน้ำ อาบน้ำกัน ถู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 สบู่ให้ทั่ว ราดน้ำให้ทั่วตัว สู้สู้สู้ราดน้ำให้ทั่วตัว น้ำน้ำน้ำมาอาบน้ำ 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 อาบวันละสองครั้ง เย็นชื่นช่ำใจ เย็นชื่นช่ำใจ